สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเสียงเครื่องบินนั้น บินว่อนอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะ เพื่อนๆ กับทุกบ้านทุกคนสบายดีกันหมดบ่ค่ะ มื้อใหม่วันใหม่สดใสเนาะค่ะเนาะ ทางเฮือนเอื้อยนี่อากาศประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะ อากาศดี ลมอ่อนๆ ลมเบาๆ แดดอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นอันบรรยากาศที่สดชื่นนะจ๊ะเด้อ ก็มีแฮงเด้อค่ะ นั่งอันนำสวนก็หลังเฮือนก็คัก ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ลมพัดเย็นๆ ก็สดใสเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บานว่างั้นเถอะปะ อันดอกไม้บาน ต้นไม้เขียวๆ อยู่นำหลังเฮือนเนาะ เบิ่งเสียงลมพัด อันเอื้อย มื้ออื่นนี่เอื้อยน่ะไปล่องเรือเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ ก็ถ้าว่าเอื้อยตุ๊กตาบ่ได้ลงอันคลิปหลายมื้อก็เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางทีเอื้อยก็ลงติดต่อกันค่ะ บางทีเอื้อยก็อาจสิเว้นไปซี้นะคะ ก็เบิ่งก่อนว่าสภาพสถานการณ์ สภาพมันอำนวยบ่ หรือว่ามันเป็นซี้เลอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าขับเรือไปสองคนกับแฟนก็ต้องเบิ่งซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ ไปกันสองคนค่ะ อันเทื่อนี้ไปอันทางเหนือของเยอรมัน จากนั้นก็น่ะไปปราก ก็ปรากก็เชโกสโลวาเกียเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันฮอดเด้อค่ะ ถ้าว่าแม่น้ำมันบ่เชี่ยว หรือว่าพลังมันแรงก็ไปบ่ได้ ไปได้แต่ว่าเรือพี่นาดีสิดันซี้ค่ะ ก็แฟนเอื้อยก็เบิ่งก่อนค่ะ แต่ว่าไปฮอดอันเยอรมันทางตอนเหนือนี่ อันนี้เป็นจุดเป้าหมายเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าคือเอื้อยเว้า ถ้าว่าแม่น้ำบ่แรงหรือว่าพลังน้ำบ่เชี่ยวเกิน ก็เรือนาดีอันสามารถอันนั้นทานได้ ก็น่ะล่องไปฮอดปรากค่ะ ต้องเบิ่ง แต่ว่าเอาเป็นจุดก่อนค่ะ เอาเป็นจุดๆ ไป เอื้อยก็เตรียมของหมดแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เก็บเฮือนเก็บเตอเนาะค่ะเนาะ อันปิดเปิดเฮือนเช็คเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เหลียวเบิ่งนำเนาะค่ะ อันเช็คว่าอันประตูหน้าต่างปิดหมดแล้วบ่ อันทุกอย่างแล้วค่ะ แฟนเอื้อยก็ทำหมดแล้ว แล้วหมดแล้วทุกอย่าง แล้วก็นำสวนนี่ก็แล้วหมดแล้วค่ะ เพราะทุกอย่างมันอันโอเคหมดแล้วว่างั้นเถอะปะ สวนหน้าสวนหลังก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะค่ะเนาะ อย่างอื่นก็เป็นอันธรรมชาติของต้นไม้ดอกไม้ เพิ่นก็ไปตามสถานการณ์ของเพิ่นแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน เอื้อยตุ๊กตาก็พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าสิเป็นตอนแลงๆ พู้นน่ะค่ะ สิเป็นตอนแลงจั่งน่ะไป เพราะว่าไปนอนอยู่นำเรือคืนหนึ่ง ไปนอนนำเรือพี่นาดีคืนหนึ่ง แล้วตื่นแต่เช้าก็ประมาณ 7 โมง หรือว่า 7 โมงครึ่งเนาะ 7 โมงฮอด 8 โมงเช้าก็ล่องเรือออกค่ะ เพราะว่าเขื่อนเพิ่นน่ะเปิด เขื่อนเพิ่นเปิดช่วงเช้าแด่ แล้วก็มันก็ต้องไปท่าเนาะค่ะเนาะ ก็ติดๆ กันอยู่ มันก็มีหลายลำว่างั้นเถอะปะ ก็น่ะล่องไปอัน จากนี้ก็ขึ้นไปแถวอัมสเตอร์ดัมก่อนค่ะ สิไปหาหมู่ สิไปหาหมู่ ก็เหลืออีกหลายมื้อเด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้านี่ก็นะ แต่ว่าอันโปรแกรมก่อนสิเลื่อนออกไปหาหมู่ที่ว่าเพิ่นมาหาเอื้อยคู่ปีซี้ค่ะ ปีนี้เธอเอื้อยน่ะไปหาเพิ่น ก็โทรบอกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็ท่าแล้วค่ะ <laughs> ม่วนกันน่ะไปอัน บ่ได้ค้างนะเพิ่นเด้อค่ะ ค้างอยู่เรือ แต่ว่าน่ะไปพากันไปกินข้าวกินเตอไปอันสังสรรค์กันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พ้อกันนะเหิงแล้วว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็โปรแกรมแรกค่ะ แล้วก็เดินไปทางเหนือต่อว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็พยายามสิลงนะคะเด้อ นะ ลงอันคลิปที่ว่าอัน ถ้าว่าช่วงเหลือมันถ่ายสะดวก เอื้อยก็น่ะถ่ายค่ะ ช่วงเหลือที่ว่าถ่ายบ่สะดวก หรือว่ามันต้องเบิ่งซ่อยกันนี่ เอื้อยก็บ่ถ่ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เอื้อยเอาลงไปเยอะแล้วซี้นะคะ คลิปรุ่นเก่า เพราะว่ามันผ่านเส้นทางเก่า แต่ว่าจากทางเนเธอร์แลนด์ขึ้นทางเยอรมันทางเหนือนี่ เอื้อยยังบ่เคยไปค่ะ ยังบ่เคยล่องว่างั้นเถอะปะ ก็เป็นอันประสบการณ์ใหม่ของเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังค่ะ ก็จั่งนั้นเพราะว่า อ้าว ลาวหายเหียไปกันเลย เพราะว่าอยู่ดีๆ เพิ่นเหียบ่บอกบ่กล่าวกัน เอย อันนี้ซ่างเป็น เพราะว่าเว้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาอันเป็นเพื่อนกันซี้เนี่ยค่ะ บ่บอกบ่กล่าวก็กะไหลแม่นนะค่ะ มื้อนี้ก็ไปอันจัดของเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์น้อยไปท่าเรือต่อเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ไปบอกหมู่ โอ้ แฟนเอื้อยเอิ้นแล้ว แฟนเอื้อยเอิ้นแล้ว เพิ่นสงสัยมีแต่เลย อะ พ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งว่ากันอีกที พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ